ครูบาอาจารย์ที่ท่านมีข้อวัดศีลาจารวัตรข้อวัดปฏิบัติอันงดงามเนี่ยมักจะอยู่ในป่าในเขา ส่วนมากไม่ค่อยจะมีใครรู้ท่าน แต่รู้แต่พวกปลาเน่าพวกปลาเน่าเนี่ยมันของที่มันขายเลหลังแล้วเอามาขายหน้าตลาดนั่นหน้าร้านน่ะเพราะมันจะเน่าไง เมื่อมันเน่ามันจะทำให้ เราพยายามจะซักฟอกเจ้าของไง สร้างความโดดเด่นให้กับเจ้าของโดยลืมธรรมลืมวินัย ยิ่งไม่มีธรรมไม่มีวินัยไม่มีครูมีอาจารย์ยิ่งผาดโผนไปจนทะยานเสียจนเพื่ออยากให้โลกยอมรับไง แต่ธรรมท่านตำหนิ แต่เรื่องของธรรมนี่เนี่ยนำออกนำออกนำออก เนี่ยได้ไปเห็นครูบาอาจารย์ยิ่งพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเลยแล้วเนี่ยแทบจะไม่มีใครรู้จัก สื่อต่างๆทั้งหลายนี่แทบจะไม่รู้จักท่านอีกด้วยซ้ำไป นี่แหละที่ว่าไปโฆษณาตั้งแต่ภาพแบบที่ว่านี่ไง ยิ่งพระองค์นั้นมันเสียขึ้นมาแล้วนี่โฆษณาสูงเท่าไหร่หรือว่า ทำให้คนรู้จักมากมันก็เสียมากเท่านั้นแหละ